สวัสดีครับ ผมนายเพชรนะครับผมหรือ Sammy Petchy นะครับ และวันนี้มาอยู่กับในเกม Call of Duty Mobile โดยคลิปในวันนี้ผมก็จะมาสอนทำภารกิจปลดล็อกสกินปืนใหม่ที่มีชื่อว่า SP-R สองศูนย์แปด ในระดับ Epic นะครับผม ก็มาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีภารกิจอะไรมาบ้างก็ไปดูกันเลย โดยสกินปืน SP-R สองศูนย์แปด ในระดับ Epic เนี่ย มันจะอยู่ในภารกิจรายซีซั่นนะครับผม เพียงแค่กดไปที่ปุ่มกิจกรรม แล้วก็กดไปที่ปุ่มที่เขียนคำว่า รายซีซั่น โดยภารกิจจะมีชื่อว่าดูดีมีระดับ ก็มาเริ่มกันที่ภารกิจแรกกันเลย ภารกิจที่หนึ่ง เล่น สาม แมตช์ในโหมด เอ็ม พี แต่ต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องเล่นเฉพาะโหมดจัดอันดับเท่านั้นนะ เผื่อว่ามีคนบางคนเนี่ยเล่นโหมด เอ็ม พี ปกติแล้วมันจะไม่นับครับผม โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นก็คือเครดิต สองร้อย เครดิต และ Battle Pass เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี โดย quest ตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรมากครับผม เพียงแค่เล่นในโหมด เอ็ม พี จัดอันดับให้ครบ สาม แมตช์เพื่อเป็นการจบภารกิจแรกนี้ ภารกิจที่สอง ใช้ Score Streak สิบ ครั้งในโหมด เอ็ม พี จัดอันดับ โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นก็คือ บัตรป้องกัน rank หนึ่งใบ และ Battle Pass เอ็กซ์ พี หนึ่งพัน เอ็กซ์ พี โดยภารกิจนี้ผมขอแนะนำให้ใช้ Score Streak ที่มีแต้มน้อยๆไปก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ วี Shock อาร์ ซี และ Hunter Killer Drone เจ้าสามสิ่งนี้เนี่ยจะเป็น Score Streak ที่ใช้แต้มน้อย ก่อนที่จะเริ่มภารกิจ ผมแนะนำว่าให้ใส่ Perk Hardline นะครับผม เพื่อเพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรู ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นติดตั้งไปเลยครับ วิธีการทำก็คือ พยายามสรรหาศัตรูเพื่อเก็บแต้มในส่วนของ Score Streak ให้ครบ ห้าร้อย แต้ม จากนั้นก็กดใช้ Score Streak ทั้ง สาม ชิ้นนี้ไปเลยครับผม แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ สิบ ครั้ง เพื่อเป็นการจบภารกิจนี้ ภารกิจที่ สาม ใช้ Score Streak Care Package ห้า ครั้งในโหมด เอ็ม พี โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นก็คือ สกินปืน แอล เค ยี่สิบสี่ ในระดับ Rare และ Battle Pass เอ็กซ์ พี สองพัน เอ็กซ์ พี โดยภารกิจนี้จะบังคับให้ใช้ Care Package นะครับผม ก็สเต็ปเดิมเลย ก่อนที่จะเริ่มทำภารกิจก็อย่าลืมใส่ Perk Hardline กันด้วยนะ ส่วนวิธีการทำก็เหมือนเดิมเลยครับ ให้สรรหาศัตรูเพื่อเก็บแต้มในส่วนของ Score Streak ให้ครบ ห้าร้อยห้าสิบ แต้ม จากนั้นก็ใช้ Care Package ได้เลยครับผม แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำจนกว่าจะครบ ห้า ครั้งเพื่อเป็นการจบภารกิจนี้ ภารกิจที่ สี่ ทำความเสียหาย หนึ่งพันห้าร้อย damage ในโหมด MP จัดอันดับ โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นก็คือ ชิ้นส่วนตัวละคร Special Ops หนึ่ง ในระดับ Epic ยี่สิบ ชิ้น และ Battle Pass XP สองพัน XP โดยภารกิจนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้ปืนอะไรก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลย แต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็ ผมแนะนำเป็น ซี บี อาร์ สี่ นะครับผม โดยของแต่งปืนเนี่ยผมก็จะเซตเอาไว้ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจก็สามารถเอาของแต่งเซตนี้ไปใช้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อีกกระบอกหนึ่งสำหรับสาย เอส เอ็ม จี ก็คือ Massive นะครับผม ซึ่งเป็นปืนที่อัตราการลั่นกระสุนไวที่สุดในเกมแล้วนะ โดยของแต่งปืนเนี่ยผมก็จะเซตเอาไว้ตามนี้นะครับผม แต่ถ้าอยากใส่เลเซอร์ แนะนำว่าให้ถอด Striker Foregrip ออก แล้วก็ใส่ในส่วนของตัว Aim Assist Laser ไปเลยก็ได้นะครับผม หลังจากที่เก็บชิ้นส่วนตัวละคร Special Ops หนึ่ง ในระดับ Epic ครบ หนึ่งร้อย ชิ้นแล้ว ก็กด craft ไปได้เลยครับผม บอกเลยว่าตัวละครตัวนี้นี่แบบ สีดำมืดกลมกลืนกับพื้นหลังเลย โอเค เดี๋ยวจะมาต่อด้วยภารกิจต่อไปกันเลยครับผม ภารกิจที่ ห้า สังหารศัตรู สามสิบ คนด้วยปืน เค เอส พี สี่สิบห้า ในโหมด MP จัดอันดับ แต่ถ้าในกรณีที่ไม่มีปืน เค เอส พี สี่สิบห้า เนี่ย ก็สามารถรับได้ที่ Battle Pass Season หก ในรูปแบบของสายฟรีนะครับผม โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นก็คือ กรอบรูปในระดับ rare หนึ่ง ชิ้น และ Battle Pass XP สองพัน XP โดยภารกิจนี้จะบังคับให้ใช้ เค เอส พี สี่สิบห้า นะครับผม โดยวิธีการทำก็คือ ให้ใช้ปืน เค เอส พี สี่สิบห้า สังหารศัตรูตามปกตินะครับผม แล้วก็สังหารไปให้ครบ สามสิบ คนเพื่อเป็นการจบภารกิจนี้ ภารกิจที่ หก สังหารศัตรู สี่สิบห้า คนด้วยปืน เอส เอ็ม จี ในโหมด MP จัดอันดับ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องยิงแบบประทับเล็งเท่านั้นนะ โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นก็คือ คูปองหีบเงิน หนึ่ง ใบ และ Battle Pass XP สามพัน XP โดยภารกิจนี้จะบังคับให้ใช้ปืน เอส เอ็ม จี นะครับผม โดยผมจะแนะนำปืนที่ติด meta ในตอนนี้ก็คือปืน ซี บี อาร์ สี่ นะครับผม โดยวิธีการทำก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมเพียงแค่สรรหาศัตรูโดยการยิงแบบ เอ ดี เอส Fire ให้ครบ สี่สิบห้า คน เพื่อเป็นการจบภารกิจนี้ ภารกิจที่ เจ็ด ภารกิจนี้จะมีแอบหัวร้อนหน่อยนะ นั่นก็คือชนะ สอง แมตช์ในโหมด MP จัดอันดับ โดยของรางวัลที่จะได้รับนั่นก็คือ Battle Pass XP สามพัน XP และสกินปืน SP-R สองศูนย์แปด สกินใหม่ในระดับ Epic นะครับผม โดยวิธีการทำก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผมเพียงแค่เล่นให้ครบ สอง แมตช์แต่มันจะต้องมีเงื่อนไขว่าต้องชนะเท่านั้นนะครับผม ซึ่งเพราะเหตุนี้แหละที่ ผู้เล่นบางคนน่ะมีแอบหัวร้อนบ้างนะในเกมนี้ และภารกิจปลดล็อกตัวปืน SP-R สองศูนย์แปด ในระดับ Epic ทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ทางตัวเกมมีกิจกรรมใหม่ ซึ่งต้องบอกได้เลยว่า สายฟรีมีเฮแน่นอน นั่นก็คือ กิจกรรม Event Collab ระหว่าง Call of Duty Mobile และ Linkcase ซึ่งกิจกรรมนี้เปิดให้ผู้เล่นสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วนะครับผม โดยเหรียญ Linkcase เนี่ยสามารถหาได้จากไหนก็กดไปที่บทที่หนึ่งปฏิบัติการ โดยในแต่ละภารกิจเนี่ยจะเป็นภารกิจประจำวันนะครับผม ซึ่ง ผมขอไม่นับภารกิจล็อกอินสองวันนี้นะครับผมก็คือ ล็อกอินในวันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็ล็อกอินในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ซึ่ง ทั้งสองวันนี้ห้ามพลาดล็อกอินเด็ดขาด ต่อกันที่ ภารกิจประจำวันนะครับผม โดยภารกิจประจำวันเนี่ยวิธีทำก็มันช่างง่ายแสนง่ายมาก เพียงแค่ฆ่า สามสิบ คนในโหมดใดก็ได้ ชนะ หนึ่ง ครั้งในโหมด เอ็ม พี ออนไลน์ สิบห้า นาที เอาชีวิตรอดเป็นเวลา สามร้อย วินาทีในโหมด บี อาร์ ใช้ทักษะอาชีพ สาม ครั้งในโหมด บี อาร์ หลังจากที่ได้ทำภารกิจประจำวันเพื่อรับเหรียญ Linkcase ไปแล้วก็สามารถ แลกในส่วนของของรางวัลที่เป็นระดับ Epic ทั้งหมด สาม ชิ้น โดยหนึ่งในนั้นจะมี skin ปืน sniper skin ใหม่ก็คือ Lightech เอ เอ็ม อาร์ ใน skin ที่มีชื่อว่า Lance Bins ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าสวยใช้ได้นะเนี่ย ต่อมาจะเป็นกรอบรูป Lance Bins ในระดับ Epic แล้วก็อวตาร Lance Bins ในระดับ Epic ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นระดับ rare ทั้งหมดนะครับผม ซึ่งบอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้สายฟรีห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าหากว่าเราพลาดไปแล้ว กิจกรรมนี้จะไม่กลับมาอีกนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับ หากท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ที่ใต้คลิปเลยนะ และก็เหมือนเดิม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ